ยะสะเจดีย์ สถานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่ยะสะกุลบุตรจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ และเป็นสถานที่ที่พ่อของยะสะกุลบุตรได้ฟังธรรม จนได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในสถานที่ตรงนี้ หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้แสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แล้วก็ได้มีพระสงฆ์ ห้า อรหันตสาวกห้าองค์ ต่อมาวันหนึ่ง แล้วก็มียสกุลบุตรที่เกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็อุทานว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องเดินมาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ประทับนั่งที่ยสเจดีย์นี้ ได้ยินเสียงอุทานมาจึง บอกว่าที่นี้ไม่วุ่นวายที่นี้ไม่ขัดข้อง เธอจะเข้ามาเถิด เราจะแสดงธรรมให้เธอฟัง ยสกุลบุตรจึงถอดรองเท้า วางไว้แล้วก็เข้ามา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงธรรมอนุพิกถา ห้าอย่างคือทานกถา ศีลกถา สัคคกถา กาทินกถา แล้วก็เนคขมมกถา พูดถึงทาน ทานกถาพูดถึงทาน ศีลกถาก็พูดถึงเรื่องศีล สัคคกถา ก็พูดถึงสวรรค์ เนคขมมกถา กาทินกถาก็คือพูดถึงกาม โทษของกาม แล้วก็ เนคขมมกถาก็พูดถึงเรื่องของการออกบวช ฉะนั้น การที่พระพุทธเจ้าแสดงอนุพิกถาก็พูดถึงเรื่องของสิ่งเหล่านี้ก็คือว่าการให้ทานการรักษาศีลก็จะมี ผลที่จะทำให้ส่งไปเป็นเทวดา แล้วก็เมื่อข้อที่ 3 พุทธเจ้าก็บอกว่าเทวดามันก็ดีมนุษย์ก็ดีก็ยังมีโทษเรียกว่ายังมีการ กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่จึงบอกโทษของความเป็นมนุษย์และความเป็นเทวดา แล้วก็บอก สิ่งที่ ออกก็คือเนคขมมกถาให้ออกจากสิ่งเหล่านี้เสีย อันนี้คือ พูดถึง อนุพิกถา นี้เมื่อ พระองค์ได้แสดงก็ทำให้ยสกุลบุตรได้สำเร็จโสดาบัน ทีนี้พ่อได้ตามลูกมาได้เห็นรองเท้าก็จำได้มาเป็นรองเท้าลูกก็เลยเข้ามา พุทธเจ้าก็แสดงธรรมอีกครั้งหนึ่งคืออนุพิกถาแล้วก็ปิดด้วยอริยสัจสี่ ทำให้ บิดานั้นได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ส่วนยสะพอได้ฟังธรรมอีกรอบหนึ่งจึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นที่ตรงนี้จึงมีฆราวาส ที่สำเร็จอรหันต์เป็นคนแรกหรือเป็นท่านแรกในสถานที่ตรงนี้ จึงได้ขอบวช พุทธเจ้าจึงบอกท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้ว แต่จะตัดคำว่าเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เถิดออกนะครับเพราะว่าท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว บาทบริขารก็จะลอยมาสวมด้วยบุญญาฤทธิ์ฉะนั้นถ้าใครยังไม่เคยทำบุญด้วยบาตรและบริขารไว้ จะต้องทำไว้นะครับเผื่อว่า เราได้ฟังธรรมได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ขอบวชก็จะได้บวช ถ้าเราไม่เคยทำอย่างนั้นก็จะไม่ได้บวชกันว่ามันไม่สำเร็จด้วยบุญญาฤทธิ์ ฉะนั้นยะสะเจดีย์ด้วยยะสะ ที่เราเห็นนี้ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องเราก็ไปอธิษฐานบูชา แล้วก็ปฏิบัติตาม อนุพิกถาคือพูดทานกถาศีลกถาสักขกถา แล้วก็ อาทินกถา แล้วก็เนคขมกถาแล้วก็ปฏิบัติโดยตาม มรรคแปดหรือว่าอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ดังนั้น เบสิกการสอนของพุทธเจ้าก็จะสอนเรื่องอนุพิกถาแล้วก็ปิดด้วยอริยสัจสี่นี้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญให้เราได้รู้ แล้วก็ได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องเมื่อเราปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้วเราก็จะได้ เป็นผู้ที่ไม่งมงายเป็นผู้ที่ไม่มีทิฏฐิที่จะ ทำร้าย ในตัวเรา ไม่ทำร้ายในการที่เรานั้นไปหมกมุ่นในสิ่งต่างๆมีเขาเรียกว่าบางสิ่งก็เป็นทิฏฐิ ทำลายตัวทิฏฐิเหล่านี้ไป เป็นมิจฉาทิฏฐิก็มันจะทำให้เรานั้นไม่ได้ประโยชน์เหมือนกับคนที่ ไม่ยอมรับ ฟังบุคคลอื่นหรือว่าเหมือนกับน้ำ เหมือนกับตุ่ม ที่มันเต็มน้ำมันไม่สามารถที่จะ เอาน้ำใหม่เข้าไปได้ ฉะนั้นการฝึก